สรุปผลการดำเนินงานของสกร.อำเภอบึงสามัคคีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจัดโครงการ สอง เมษายนวันรักการอ่านประสานสนท ได้รวมพลังประสานภาคีเครือข่ายสนท ได้รับเกียรติจากนางวันธนีธีรพงศ์สกลปลัดอาวุโสอำเภอบึงสามัคคีเป็นประธานในพิธีโดยกิจกรรมประกอบด้วยการประกวดร้องเพลงคิดถึงบึงสามัคคีชิงเงินรางวัลซึ่งเป็นเพลงประจำอำเภอบึงสามัคคีกิจกรรมการประกวดเรียงความการแต่งคำขวัญการประกวดคัดลายมือซึ่งในวันที่สองเมษายนซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้ทรงมีคุณูปการต่อวงการหนังสือไทยและเป็นวันสำคัญเป็นวันรักการอ่านที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดขึ้นเพื่อเน้นย้ำถึงความสำคัญของ การอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจสอบความถูกต้องการจัดทำข้อมูลผลการเรียนเฉลี่ยและค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทยและการตรวจไขว้ จี พี เอ เอ็กซ์ ของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสกร.จังหวัดกำแพงเพชรโดยมีว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์ผู้อำนวยการเป็นประธานในการเปิดโครงการ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอบึงสามัคคีมอบหมายให้นายนนทชัยสิทธิต้านครูนายสมควรพันผาครูอาสาสมัครนางสาวเพลินพิษอินจันทร์ครูกศน.ตำบลและนางสาวสุภัตราศรีเกตครูกศน.ตำบลวังชะโอนเข้าร่วมกิจกรรมภาคีเครือข่ายเยี่ยมบ้านยามเย็นอำเภอบึงสามัคคีโดยมีนายสุรพลระลอก นายอำเภอบึงสามัคคีกล่าวเปิดกิจกรรมเยี่ยมบ้านยามเย็นและทางสกร.อำเภอบึงสามัคคีได้นำบริการหนังสือเพื่อส่งเสริมการอ่านในชุมชนและประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่แปดบ้านไผ่งาม ตำบลวังชะโอน วันที่ เก้าถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการจัดทำรายงานประเมินตนเอง ซา และการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายนราเหล่าวิทยาข้าราชการบำนาญเป็นวิทยากรให้ความรู้ณห้องประชุมสกร.จังหวัดกำแพงเพชรเพื่อทบทวนความเข้าใจในระบบประกันคุณภาพของสถานศึกษาในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวเพลินพิษอินจันทร์ครูกศน.ตำบลระหารเลขานุการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยอำเภอบึงสามัคคีพร้อมด้วยนายอนันต์ทองดอนเถื่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านทุ่งสนุนใต้ประธานศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยอำเภอบึงสามัคคีเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลและภารกิจถ่ายทอดความรู้กับกระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว ณ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชร วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูกศน.ตำบลระหารและครูอาสาสมัครกศน.เข้าร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ของเทศบาลตำบลระหารที่จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุพร้อมทั้งจัดกิจกรรมหลากหลายเพื่อความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุได้ร่วมสนุกและมีความสุขในวันสงกรานต์ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม หกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบเจ็ด ณ สกร.อำเภอบึงสามัคคี โดยมีนางดุจเดือนคำวังรองผู้อำนวยการสกร.จังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานนางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการกรรมการนายนนทชัยสิทธิตั้นครูคศหนึ่งกรรมการซึ่งการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อได้รับคำชี้แนะให้ผลการปฏิบัติงานในครั้งต่อไป วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวหยาดพิรุณสุปัญญาครูชำนาญการรักษาการผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายนนทชัยสิทธิตั้นครูคศหนึ่งเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะในการปฏิบัติงานเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์และวิธีประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พี เอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสกร.จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์ผู้อำนวยการสกร.จังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในการเปิดโครงการได้รับเกียรติจากนางสาวนุรัตน์ วรกตผอ.สกร.อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเป็นวิทยากรให้ความรู้